ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ก็คือหน้านี่เหนียวมาก ก็เราก็มาเริ่มกันที่ เออ เริ่มมาเริ่มกันที่กิน กินวิตามินบำรุงผิวดีกว่า เรามาเริ่มที่กินวิตามินบำรุงผิวพรรณดีกว่า พอ เอ่อ พอเรากินวิตามินบำรุงผิวพรรณนะคะ เราก็ เราก็จะมาใช้ เอ่อ เซรั่มนะคะ เซรั่มไฮยาลูรอนผสม สารสกัดจากหอย หอยทาก snail เขาเรียก เอ่อ snail อ่ะ มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ ไฮยาลูรอน ไฮยา ไฮยาลูรอน acid แล้วก็โกล โก snail filtrate gold snail filtrate หอยทองคำ gold snail filtrate หอย หอยทองคำ เออ ถ้าใครได้มีโอกาส แบบว่าถ้าใครได้มีโอกาสไปดูคลิปสอนแต่งหน้า ถ้าใครได้มีโอกาสไปดูคลิปสอนแต่งหน้า ของ กระเทย กระเทย เกย์ กระเทยก็คือมีนม กระเทยก็คือมีนม แล้วก็ เอ่อ เกย์ก็คือไม่มีนม ส่วนสาวเสียบก็คือมีนม แต่ยังไม่ได้ตัดไอ้นั่น ก็คือทำนมแต่ยังไม่ได้ทำส่วนล่าง เขาเรียกพวก เขาเรียกพวกสาวเสียบ คือพวก พวก ที่เป็นกระเทย เป็นเกย์เนี่ย เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการแต่งหน้ามาก แล้วก็เขาต้องมี เขาจะต้องมีใจรักตรงนี้จริงๆนะ คือแบบต้องเป็นคนที่มีใจรักมากมันถึงจะทำได้อะ ดู แบตจะหมดเลย วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย คือวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่ว่าซื้อมาแล้ว เออ คือเมื่อวันก่อนเราก็ เออ เราเข้าไปดู เราเข้าไปดูคลิปที่กระเทยสอนแต่งหน้าแล้วเรารู้สึก เออ อึ้งทึ่งมากเลยแบบ เขา เขาเก่งมากเลยนะ เขาทำแบบไลท์ตรงนั้น ไลท์ตรงนี้อะไรแล้วแบบว่า คือเราแบบ อันนี้ก็คือแบบแห้งแล้วนะ เนี่ยแห้งแล้ว มันจะซึมเข้าผิวแล้วมันก็จะแห้งไปเลย พอมันซึมเข้าผิวแล้วมันก็แห้งไปเลยเนี่ย เราก็ลงรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าได้ โดยที่ว่าคือถ้าสภาพผิวของเราค่อนข้าง คือเอาเป็นว่าถ้าผิวของเราดีอยู่แล้วอะ ถ้า ถ้าเรามีสภาพผิวที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว สภาพผิวของเราค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก หรือ เอ่อ คิ้วเรารกอยู่แล้ว คิ้วเราสวยอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันมาก เราก็ใช้ไอ้นี่ไปเลย เซรั่มปลูกคิ้วเนี่ย เออ ก็คือไม่ต้องเขียนคิ้วไงเรา <laughs> คือเราไม่ต้องเขียนคิ้วไง ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนขี้เกียจ เราก็ไม่ต้องเขียนคิ้ว แล้วก็ตรงนี้ ก็พอเราลงเซรั่มเสร็จเราก็ลงรองพื้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะ ก็ คือคนที่นอนดึกส่วนใหญ่ก็จะมีใต้ตาดำเหมือนหมีแพนด้าค่ะ ถ้าเป็นอ่า กระเทย ถ้าเป็นกระเทยอ่ะเขาจะใช้อ่าคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์อยู่ไหน นี่ นี่ คือกระเทยมันแต่งหน้าเก่งมาก แล้วเราก็แบบ คือมันแต่งหน้าเก่งแล้วเราก็แต่งแต่งแต่งสู้มันไม่ได้หรอก มันแต่งหน้าเก่งแล้วแต่งสู้มันไม่ได้อยู่แล้วอะ อันนี้สีเข้มนะ คือเราเลียนแบบเขานะ เรียนเราเลียนแบบวิธีการแต่งหน้าของเขา แต่เราจำไม่ได้ เพราะเราคือเราดูคลิปสอนแต่งหน้าเยอะแล้วเราก็งงๆอ่ะ คือเราเราดูเขานะ เขาทำแบบเนี้ย โอเค คือ อันไหน อันไหนจำได้ อันไหนจำได้ก็จำ อันไหนจำไม่ได้ก็ช่างแม่มัน เพราะว่าคือพวกเทคนิคแต่งหน้าเนี่ยมันเยอะ มันใช้ความจำอ่ะ มันเหมือนแบบ คือการเรียนแต่งหน้ามันก็เหมือนการเรียนทำอาหารน่ะ มันเหมือนกัน บางทีเราจำสูตร ถ้าอันไหนเราชอบกินน่ะ เราก็จำสูตรอาหารได้ จำสูตรได้ แต่ถ้าอันไหนเราไม่ชอบกิน เราก็จำสูตรไม่ได้หรอกว่ามันต้องใส่อะไรบ้าง มันก็เหมือนการแต่งหน้าแหละ เหมือนกับว่าถ้าเราแต่งตามเขาเงี้ย เออ ถ้าเราเปิดคลิปแล้วเราแต่งตามเขา เราก็แต่งได้เหมือนเขาอะแหละ เพราะเราดูเขา เราดูว่าเขาทำยังไง เราดูว่าเขาทำยังไง แล้วเราก็ทำตาม เราก็ทำได้ ถูกไหม แต่ถามว่า เออ ถ้า คือเราดูเขาทำ เราทำตามอันนั้นอะทำได้ แต่ว่าถ้าถามว่า คือเรา เราสามารถจำที่เขาทำได้ไหม บางอันก็จำได้ บางอันก็จำไม่ได้ แล้วแต่ละคนเขาก็มีเทคนิคแต่งหน้าที่ไม่เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าเราชอบคนไหน คือบางคนน่ะเขาจะไอ้นี่เลยนะ คือเขาจะบางคนเขาเทคนิคแต่งหน้าเขาไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ คือเขาจะรองพื้นเสร็จ พอเขารองพื้นเสร็จให้หน้ามันเหนียว พอหน้ามันเหนียวแล้วอ่ะ เขาก็จะทาตาแต่งตาแต่งคิ้วก่อน แล้วก็พอแต่งตาแต่งคิ้วเสร็จก็มาทาปากทาแก้ม แล้วก็ลงแป้ง กลบ กลบ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเขา เอ่อ ถ้าเขาให้หน้ามันเหนียวเงี้ย แล้วเขาทาแก้มเนี่ย เอ่อ สีมันจะยึด ยึด ยึดได้นาน มันจะทนกว่า หรืออย่างบางคนที่ว่าหน้าเขาเป็นรูๆอ่ะ อย่างบางคนที่ว่าผิวเขาไม่สวยหน้าเขาเป็นรูๆอ่ะ เขาจะรองพื้นอ่ะประมาณสองชั้นนะ แล้วก็พอรองพื้นเสร็จสองชั้นให้มันหนา เขาค่อยมาทำไฮไลท์อ่ะ คือเทคนิคการแต่งหน้าของแต่ละคนมันมีแบบ ต่างกันนะ คือแบบคิดต่างกันทำต่างกันอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะลงสีปาก เราก็จะลงสีปากทับ เอ่อ ลิป คือจริงๆแล้วอ่ะ ลิปสติกที่เอ๋ใช้อ่ะ มันตัว ตัว ตัวเนี้ยนะ มันเป็นลิปปากอมชมพูนะ มันจะเป็นลิปสติกที่ผสม acid ซึ่งมันทำให้ริมฝีปากของเราอ่ะ ไม่ดำ มันจะเป็นลิปสติกที่มีสี สีแดงอมชมพู แล้วมันจะผสมพวก acid อ่ะ มันจะทำให้แบบปากเราไม่ดำ มันจะทำให้ปากเราชมพู แล้วปากเราไม่ดำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจูบไม่หลุด คือสังเกตได้เลยนะว่าเอ๋ชอบใช้ลิปสีนี้ คือเราชอบใช้ลิปสีนี้ เพราะมันสวย อันเนี้ยเพิ่งซื้อมา อันเนี้ยใช้จะหมดแล้ว แต่มันสีเดียวกัน มันคนละยี่ห้อ มันไม่ได้หมายความว่าเราทาสีนี้แล้วเราสวยนะ แต่มันหมายความว่า คือเรา มันหมายความว่า คือถ้าเราได้ทาสีที่ตัวเองชอบแล้วเรา ฟิน เอ่อ มีความสุขอะไรประมาณเนี้ย happy happy ปี้ ปี้ อะไรแบบเนี้ย เรามีความรู้สึกว่าบางทีครีมรองพื้นอะ เรามีความรู้สึกว่าครีมรองพื้นสีเหลืองทาใต้ตา บางทีมันก็สวยมากกว่าใช้สติ๊กอะ เราก็จะทาใต้ตาด้วยสีม่วง ฮัลโหล ได้ได้อยู่ข้างล่างใช่ไหมค่ะค่ะเดี๋ยวลงไป แป๊บหนึ่ง